สุดท้ายนะฮะทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ต้อง ยอมตามระเบียบนะครับจริงๆสัญญามันออกมาตั้งแต่ วันก่อนแล้ว นะก็ ปิดเขียวจริงแต่ผมก็บอกว่าถ้าอ่านตามหน้ากราฟก็คือเลือกลงอยู่ดีเพราะว่าเป็นการเลือกปิดเขียวที่1674นะครับสุดท้ายก็ลงจริงฮะกลายมาเป็นว่าทำจุดต่ำสุดที่1665คงไม่ได้จบแค่นี้ นี่มันเพิ่งจะเริ่มนะครับ แนวรับ ที่เขาควรจะไปแตะเลยนะครับก็คือ1650ถ้าหลุด1650อีกก็ต้องมอง 1,600 ถ้วนแล้วล่ะ แล้วก็มองเลขนี้1580นะครับมันจะเป็นชุดของขาลงน่าจะเข้าสู่เทศกาล อะไรนะ Sell in May Sell in May in เมษานะฮะแล้วก็ May ที่แปลว่า พฤษภาด้วย แล้วมันก็จะเริ่มแล้วน่าจะกลับมานู่นแหละผมว่ากลางเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับก็แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเรายังคงอัปเดตเซตให้ดูทุกวันก็ติดตามกันไปในรายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ 19 เมษายน ปี 2565 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ตัวแรกนะครับยังคงอยู่ในเทรนด์นะท่องเที่ยว ก็ AAV ก็นำทีมนะครับแนวต้านคิดว่าอยู่ที่3บาทนี่แหละ ไม่ถึงหรอก 3.04 เนี่ยนะครับอันนี้ขึ้นไปแตะแล้วเขาก็โดนตบลงมานะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านก็เลขกลมๆนะฮะ3บาทถ้วนมาถึงตรงนี้ต้องพิจารณาแล้วนะ เพราะว่ามันใกล้แนวต้านมากแล้วนะครับต่อด้วย ABM นะฮะของตัวนี้เจ้าแรงครับ เจ้าที่เขาแรงฮะแนวต้านอยู่ที่4บาทตรงนี้ใครที่ run profit หรือว่าอะไรมานะฮะ stop loss ของคุณจะอยู่ตรงนี้ครับ 3.36 แผนไม่มีอะไรครับไม่หลุด stop loss ก็ไม่ขายครับ เผลอๆเขาอาจจะทำอย่างนี้เนาะ <laughs> เจ้าที่เขาแรงครับปั๊บหลุดเกี่ยวหลุดดึงกลับขึ้นมาปิดอย่างนี้เลยนะนะ ก็รอดูติดตามกันต่อไปครับ AIT ตัวนี้ไม่มีอะไรอัปเดตยังไม่ได้เลือกทางทั้งชุดยังคงเป็นขาลงนะครับขึ้นย่อยเป็นขาลงยังคงเลือกลงต่อครับ CAZ ตัวนี้ก็กลางทางนะครับแนวต้าน6บาท Stop Loss 4.8 ตรงนี้กลางทางเกินไปจุดเข้าไม่ชัดเจนนะครับ ต่อด้วยดิโต้นะฮะสุดท้ายกลับไปยืน 75 ได้ครับ stop loss วางไว้ที่ 58 ก็ได้ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมองว่าแนวต้านก็ 80 บาท 85 นะฮะ ERW สุดท้ายไปยืนได้ครับ 3.6 โห น่าตกใจไหมนะเนี่ย นะครับแนวต้านเดิมทำไว้ 3.64 นี่เราต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าเขาสามารถยืนผ่านได้หรือเปล่านะครับ 3.64 ตรงนี้อาจจะมีแรงขายเข้ามากด ขอดูหน่อยนะ มันคือของแท่งนี้ใช่ไหมวันที่ 12 เดือน 10ใช่จริงๆฮะเนี่ยฮะแท่งบั้งไฟพญานาคนะครับ แท่งเนี้ย เนี่ย volume ของเขา แรงไหมแรงนะ แรงขายกดแรงนะครับ พอจาก 3.64 ทุบลงมาเหลือ 2.8 เลย แป๊บเดียวนะครับ กว่าจะขึ้นนะขึ้นนานมากฮะชุดนี้เหมือนกัน กว่าจะขึ้นใช้เวลา 1 2 3 4 5 5 เดือน ขึ้นมาแตะอีกแล้วนะครับ 3.64 ก็ รอดูต่อไปนะครับว่าจะยืนได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ต้องเป็นแท่งเขียวเหนือ 3.64 ถึงจะเลือกไปต่อครับ ต่อด้วยอิชิตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาทดสอบที่ 11.9 ได้ไม่ยาก นะครับ ชุดต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขายืนได้ก็คือยืนแท่งเขียวเหนือ 12 บาท นะครับ มีการพักตัวแล้วก็ไปต่อนะชุดนั้นถึงจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ต่อด้วย iLink ไอตัวนี้ยืนได้แน่นอนนะครับ ชัดเจนนะฮะ ตรงนี้กลับตัวแล้ว ข้างบนแนวต้าน 10.2 มีแนวต้านเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็คือทำ new high แล้วน่าจะไปพักแถวแถว 10.2 ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อ หุ้น IND โอ้โห สวยงามมากเลยฮะ สุดท้ายขึ้นไปยืนปิด 2.38 อันนี้สวยครับ แนวต้าน 2.46 ครับ ต่อด้วย NBC อ่ะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยืน 2.1 ถ้าเกิดวันนี้นะฮะเขายังคงพักอยู่ในโซนนี้ 2.1 ถึง 2.34 แปลว่าเขาเลือกที่จะขึ้นต่อนะครับ รอดูการพักตัวของวันนี้ ต่อด้วย NetBay ครับ ขึ้นไปยืนสูงสุดถึง 34 นะฮะ แนวต้านรอบเก่านี้เท่าไหร่ โอ้โห ทะลุไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ 33.7 เนี่ย ยืนทะลุแล้วครับ แนวต้านถัดไปคือ 37.25 ครับ ต่อด้วย PSG ชุดนี้ แนวรับของเขาจะอยู่ที่โซนนี้เลยฮะ 1 บาทถ้วนถึงนะ ลงมาแตะแล้วก็เด้งนะครับ แนวรับยังคงให้ที่ 1 บาทเหมือนเดิมครับ แนวต้าน 1.25 หุ้น C Oil ชุดนี้เนี่ยเกิด New Low มันอ่านยากมากนะครับ Low นะฮะ Low มีการขยับสูงขึ้น มีการขึ้นไปแตะที่ high เดิม แต่ว่าเป็นไส้ ชุดถัดมาหลุด low พอหลุด low วันถัดมาเปิดกระโดดตกลงพี่จะเอายังไงกันครับ พี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมฮะ ผมงงกับอารมณ์ของพี่ครับ คือพี่เล่นกดหัวลงเลยนะฮะ เห็นไหมเห็นหัวค้อนไหม มันกดลงข้างล่างฮะอันนี้ก็กดลงข้างล่างวันถัดมาคืออยู่ดีๆพี่จะเปลี่ยนใจ แล้วก็เตะมันขึ้นไปแล้วสุดท้ายกดมันลงมาอะไรเนี่ยตกลงจะเอายังไง ใช่ไหมฮะอ่ะมาเกมนี้นะครับ อ่านไม่ยากครับก็วาง stop loss ไว้ที่แนว gap ได้เลยครับ gap ก็จะอยู่ที่ 3.88 ใช้ stop loss ตรงนี้ใครที่ run trend อย่าเรียกว่าเทรนเลยฮะสั้นๆแล้วกันนะฮะ ก็แนวต้านของเขาก็จะอยู่ที่5บาท 5.1 นะครับ มาต่อกันนะครับ SysB ครับเลือกทางได้ดีฮะไปปิดที่ 11.6 volume โคตรยิ่งใหญ่อลังการครับยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ลองดูแล้วกันครับ volume แท่งนี้ครับก่อนหน้านี้ ปิ๊บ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  พวกนี้เนี่ยเหมือนกับเสียงจิ้งหรีดครับ มิบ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 นะครับแต่ตัวนี้เป็นเสียงโทรโข่งฮะแบบใส่ซับ <laughs> นะใส่มาเต็มที่แล้วใส่ลำโพงเต็มที่เลยนะครับขึ้นไปถึง49ล้านหุ้นโหดมากครับก็ ขอดูแนวต้านในอดีตไม่แน่ใจว่าจะมีไม่มีนะฮะตอนนี้ขึ้นทำ all time high เรียบร้อยแล้วน่าจะมีการพักตัวอยู่โซนนี้นะครับ11ถึง 11.7 ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อน่าจะไปเลยนะฮะ นะผมมองว่าน่าจะไปเลยเพราะ volume นี้ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับอีกตัวหนึ่งนะฮะคือทาคุนิ อันนี้เป็นการจ่อเบรกนะ ทิศทางยังคงไม่แน่นอนนะครับแนวต้าน 1.75 แล้วก็ 1.87 ครับหุ้น UBIS ชุดนี้แนวรับอยู่ที่ 4.75 ครับ รอให้เขาเลือกทางก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้มันยังคงอยู่ในแท่ง master bar ของวันที่ 5 เดือน 4 นะฮะให้เขาเลือกทางก่อนจะขึ้นก็ค่อยว่ากันหรือจะลงก็ค่อยหาแนวรับแล้วกันนะครับอีกชุดหนึ่งอุติดเยอะพอสมควรนะฮะ ASW ชุดนี้ยังไม่มีอะไรฮะยังคงไต่อยู่แถวแนวรับแนวรับก็ประมาณ8บาท CSZ ผ่าน C Panel อันนี้สวยนะครับ C Panel เนี่ยวาง stop loss ไว้ที่แก็บในการกระโดดได้เลยครับก็คือเท่าไหร่ 8.9 นะฮะ หุ้นคุณนะครับ เป็นไซด์เวย์ออกข้างตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนนะผมข้ามไปเลยนะครับล้านนาตัวนี้สวยนะครับมีสัญญาณการกลับตัวเรียบร้อยแล้วแนวต้าน20บาท21บาทก็ว่าไปนะครับ LDC ตัวนี้หวีเกินไปนะครับผมขออนุญาตข้ามครับ NBC อันนี้พูดไปแล้ว NSL ชุดนี้กำลังทำฐานเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแนวรับ 15.2 หุ้น Planet กำลังทำฐานนะครับแนวรับอยู่ที่ 2.28 หุ้น PPS กำลังทำฐานนะครับแนวรับประมาณ68สตางค์ครับหุ้นสาลี่ หวีไปนะครับ เผื่อใครไม่เข้าใจคำว่าหวีนะฮะ คุณลองเอาด้ามมาใส่ นะฮะนี่เห็นไหมมันเหมือนกับ <laughs> มันเหมือนเป็นแปรงเห็นไหมมันเหมือนเป็นแปรงเป็นหวีนะครับก็ ขอข้ามแล้วกันนะครับ volume ค่อนข้างน้อยนะครับ หุ้นซัน อ่ะอู้เกือบยืนได้ เกือบยืนได้นะครับเป็นทรงจ่อเบรกนะครับถ้ายืนแท่งเขียวเหนือ 6.4 ก็จะเป็นชุดกลับตัวชุดแรกหุ้น SWC ชุดนี้เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ก็ stop loss อยู่ที่ 6.6 หุ้น VL ค่อนข้างสวยครับแนวต้าน 1.65 น่าจะขึ้นไป test ได้ในรอบนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือหุ้น WinMed กำลังทำฐานอยู่ครับแนวรับอยู่แถวๆ 5.2 ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นติดสแกนของวันนี้ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนช่อง Money Hero นะมีคนสนับสนุนเข้ามานะครับวันจันทร์เวลา 21:39 น.เป็นเงิน 2,000 บาทโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่จะสนับสนุนช่อง Money Hero สามารถสนับสนุนผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปเป็นรายได้สำหรับเด็กฝึกงานแล้วก็สำหรับพัฒนาช่องพัฒนาชุมชนของเราต่อไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะสมัครสมาชิก ของ Money Hero นะครับเรามีกลุ่มปิด Facebook นะเป็น Facebook นะครับ ในนั้นจะมีการอัปเดตข้อมูลให้อย่างต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นวันอาทิตย์มีการบ้านหุ้นนะครับวันจันทร์วันศุกร์ช่วงปิดตลาดจะมีการ ตอบคำถามกันสดๆนะครับ วันพุธมีการอัปเดต TFEX แล้วก็มีการอัปเดตคริปโตเคอเรนซีโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับใคร อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆนี้สามารถสอบถามได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ คำถามวันนี้ไม่เยอะฮะ ไม่เยอะไม่เยอะ น่าจะมีคนเดียว โอเคคุณ จิตตกรนะครับแผนสบายแนวรับ 24.6 stop loss 24.4 ต้าน 29.5 พอจะได้ไหมอ่ะ มาดูก่อนว่าสบายจะสบายหรือเปล่า เล่นกันแถวนี้เนาะ stop loss 24.4 นี้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับใช่ไหมเขาวาง 24.4 ใช้ได้ครับ แนวต้าน วางไว้ที่ 29.5 ผมต้องตีที่ 29.5 ก่อน ตรงนี้ อ๋อ แนวต้านเดิมก็มองว่าแผนนี้เป็นไปได้นะครับก็ลองทำตามดูนะครับแล้วก็ยึดวินัย ไปเรื่อยๆนะถ้าไม่ถึงจุดที่จะต้อง take profit หรือจะต้อง cut loss ก็ยังคงถือไว้ตามแผนนะครับ เนื่องจากวันนี้สั้นมากนะครับ ผมขอพูดคุยแล้วกันในช่วงของท้ายคลิปเนี่ยนะผมอยากจะพูดคุยกับเราในเรื่องของ VI นะครับตรงนี้นะฮะ VI เขียนอย่างนี้ฮะ V แล้วก็ I แค่นี้ เนี่ยมันเขียนแค่นี้นะครับก็คือเป็นตัว V แล้วก็ตัว I แต่หลายคนไม่เข้าใจนะครับ คิดว่าตัว VI เขียนอย่างนี้ฮะ VI VI เข้าใจไหมฮะ เขาเข้าใจว่าเป็นไวๆครับ ไวๆคือซื้อแล้วมันต้องขึ้นเท่านั้น ไม่เข้าใจระยะเวลาในการของการรอคอยเหมือนกับเลือกหุ้นมาได้แล้วตัวหนึ่ง หลังจากที่ฉันซื้อแล้ว มันจะต้อง ขึ้นได้อย่างเดียวนะครับถึงจะเป็นหุ้นตัวนี้ก็ตามนะ ดูนะฮะ ว่า ช่วงระยะเวลาในการรอคอยถ้าขึ้นอย่างนี้ ก็ยังพอไหวนะดูตรงนี้นะเดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11 6เดือนไม่ไปไหนเลย ไหวไหมวัยรุ่น นะฮะ หรือช่วงนี้ฮะ ไม่ไปไหนเลยฮะ1 2 3 3เดือนไม่ไปไหนเลย ไหวไหมล่ะวัยรุ่นคุณจะมาคิดว่าคุณจะซื้อแค่โซนที่มันปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นฟึบ ไปเป็นอย่างเงี้ย ไม่สนใจระยะเวลาในการรอคอยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ process ที่สำคัญที่สุดในการลงทุนหุ้นที่เป็น VI คือการถือหุ้นให้ได้ไม่ว่าสถานการณ์ใดเข้ามาก็ตามบางกรณีที่เจอก็จะแย่นะฮะ เช่น ไปซื้อในตำแหน่งที่สูงนะครับวิเคราะห์หุ้นไว้ดีแล้วว่าสามารถถือยาวได้อะหลังจากนั้นหุ้นพักตัวทิ้งตัวลงมานะครับแทนที่จะเป็นจังหวะที่มันดีกว่าถูกไหมเพราะว่าจังหวะนี้เรายังกล้าซื้อจังหวะนี้เรากล้าซื้อจังหวะนี้เรากล้าซื้อแต่เวลาหุ้นทิ้งตัวลงมาอ้าว ขายทิ้งซะงั้นเพราะว่าเฮ้ย มันไม่ขึ้นนี่หว่าเฮ้ยคุณให้เวลา มันได้แสดงศักยภาพของมันหน่อยครับตัวธุรกิจมันไม่เหมือนกับการลวกก๋วยเตี๋ยวเนาะมันไม่เหมือนกับการลวกมาม่านะ3 นาทีแดกได้เลยเนี่ยนะฮะ นะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันต้องมี process หนึ่งที่ทุกคนลืมไปนะครับนั่นก็คือ process ของการ รอคอยนะครับและ process นี้เป็น process ที่ผมว่าดูมีเสน่ห์มากที่สุดแล้วมันจะทำให้ รู้ว่าใคร จะแพ้ใครจะชนะเหมือนกับที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วครับ เงินนะฮะ มันจะไหลไปจากผู้ที่มีความอดทนน้อยกว่า ไปสู่ผู้ที่มีความอดทนมากกว่าก็ยังคงคำเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอขอบคุณและสวัสดีจ้ะ